ดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับป่าชาวบ้านนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ คุณแม่ชื่อพรทิพย์พิพิสารค่ะเป็นประธานกลุ่มทอผ้าชมรมไทยพวนแล้วก็เป็นประธานชมรมไทยพวนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ค่ะคุณนราธิปคะวันนี้เราจะมาถามเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับสำหรับวันนี้ที่จะมาถามอ่าแม่นะครับเป็นลายผ้าของไทยพวนนะครับมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ สำหรับลายผ้าของไทยพวนนะคะก็คือไทยพวนของเราจะใช้ผ้าลายมัดหมี่ค่ะซึ่งเป็น เป็นลายมัดหมี่ทั่วๆไปของไทยพวนจะเป็นผ้าเอกลักษณ์ของประจำของไทยพวนและทีนี้ ต่อมาเราก็มีการพัฒนาโดยการสร้างลายผ้าขึ้นมาให้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นลายหอนางอุสา
อืม
ลายตำนานภูพระบาทลายต้นผือลายต้นข้าว ที่ลายต้นผือนี่ก็คือเราเป็นอำเภอบ้านผือเพราะว่าอพยพมาครั้งแรกเรามาอยู่ป่าผือ
อ๋อ
ก็เลยสร้าง ลายผ้าจากลายต้นผือและเสร็จแล้วต่อมาก็มีลายต้นข้าวลายต้นข้าวนี่ก็คือชาวไทยพวนของเราทำอาชีพ
ปลูกข้าวครับ
ทำนาปลูกข้าวค่ะก็เลยสร้างลายผ้าจากลายต้นข้าว
ผ้าไทยพวนที่ทำออกมาแล้วก็นำไปขายใช่ไหมคะ แล้วก็อันไหนคะที่เป็นลายผ้าที่สวยแล้วก็โดดเด่นที่สุดที่เราทำมาเลยค่ะ
ลายผ้าที่ทำมาทุกลายที่เราภาคภูมิใจเนาะก็คือลายต้นผือ นะคะ
คือเหมือนเหมือนชื่อของอำเภอเรานะครับแม่
ลายต้นผือ เป็นชื่อของอำเภอนี่ค่ะนี่ลายนี้แหละ
อ๋อใจแม่
นี่คือเรียกว่าลายต้นผือ นะคะ
ครับ
ซึ่งเรา ก็ ใช้วิธีการเหมือนกันก็คือสร้างลายจากดอกผือออกมาก่อนแล้วเราก็มามัดมัดลายนะคะ
ครับ
มัดลายนี้เพราะว่าเราถือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเราเองแล้วก็เป็นการสร้างลายที่แบบว่า ไม่เหมือนใคร
อ๋อ
แล้วเราเราก็ภูมิใจมีแห่งเดียวลายนี้มีมีมีที่อำเภอบ้านผือเท่านั้นเพราะว่าถือว่าเป็นลายเอกลักษณ์ของเรา
มีแห่งเดียวในโลก อ๋อ
ก็คืออ่า มันเป็นมรดก มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราจาก
สืบทอดกันมา
อาสืบสืบทอดกันมา
ของไทยบ้านผือ
ของค่ะของไทยพวนบ้านผือคือ เมื่อก่อนตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเพื่อนก็คือทอผ้าใช้เอง ทีนี้
อ๋อ
พวกแม่ก็ในฐานะที่ว่าเป็นชมรมไทยพวนก็เลยอยากอยากอนุรักษ์อยากอนุรักษ์ในส่วนนี้ไว้เป็นการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาไม่ว่าจะเป็นการย้อมผ้าซึ่งเราไม่ใช้สารเคมีเราใช้จากพืชจากธรรมชาติจากธรรมชาติอย่างเช่นที่ที่กำลังจะย้อมให้ให้พวกหนูดูวันนี้ก็คือ
สีธรรมชาติเหรอครับ อ่าเป็น
เราใช้ฝักคูณ ฝักคูณที่เป็น
คูณอ๋อ ที่เป็นฝักของดอกคูณเหรอครับ
อ่า ค่ะที่ที่เป็นไอ้ ดำๆยาวๆนะอันนั้นคือเท่ากับว่าเป็นเศษวัสดุ ที่เราเอามาย้อมโดยที่เราไม่ต้องทำลายธรรมชาติไม่งั้นก็เอาจากใบหรือว่าเปลือก แล้วเราจะไม่นิยมไปตัดต้นมันมาเพื่อจะย้อมมาเอาสี